สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวคนมีคู่ธาตุลมนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้กับคนมีคู่ธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็ได้แก่กุมตุลมิถุนนะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งแบบไทย ทั้งแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ถ้าดูแบบไทยแล้วมันไม่ใช่ก็ลองดูแบบตะวันตกก็ได้นะคะนะ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนตรงกับเรานะคะ หรือไม่มันก็อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะนะ ศาสตร์นี้อาจจะไม่ได้ส่งมาเพื่อคุณนะคะนะ ฟ้าก็อยากให้มันตรงกับทุกคนนั่นแหละจ้ะจะได้ ปลดปล่อยปัญหาที่มัน คับข้องหมองใจ <laughs> นะคะสักนิดก็ยังดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงทุกคนนะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ขึ้นมาตัวตนใบแรกของคุณเลยคือควีนถือเหรียญนะคะนะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกอยากเจอใครสักคนหนึ่ง คิดถึงใครสักคนหนึ่ง อยากเจอหน้า อยากพูดด้วย แต่ไม่พูด นะคะ แต่คุณไม่ยอมพูดอะแต่คุณจะไม่พูดออกไป คุณจะไม่แสดงออกไป คุณจะเก็บ อาการ เก็บอาการเก่ง ปากหนัก อีโก้ เก็บทุกอย่างไว้ข้างใน ไม่พูดมันออกมานะคะ ไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงตัวเองออกมา คุณไม่พูดออกมา คุณอยากจะพูดไหม อยากจะพูด อยากจะพูดมากๆเลยนะคะ อยากที่จะพูดมันออกไป พูดตรงๆ อยากที่จะ ปล่อยของ <laughs> นะคะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะทำนะคะ อยากทำทุกอย่างให้มันชัดเจน อยากพูดอะไรก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำเหมือนกำลังตัดสินใจแล้วนะคะ เหมือนกำลังชั่งใจ เหมือนกำลังคิดอยู่ คือแบบค่อนข้างที่จะอีโก้หนักนะคะ คีนถือเหรียญเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะปากหนัก อีโก้หนัก คือแบบ เก็บอาการเก่งนะคะนะ นั่นแหละก็เลยแบบจริงๆ อยากจะพูดออกไป อยากจะพูดตรงๆ อยากจะพูดออกไปเลย มีอะไรฉันอยากจะพูดออกไปตรงๆ อยากจะพูดออกไปนะคะ เพราะว่า มัน ไม่อยากที่จะเก็บไว้แล้วนั่นแหละค่ะนะ คุณพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะอดทน เข้มแข็ง แต่ว่ามันก็ ไม่ไหวนะคะ มันก็ไม่ไหวจริงๆนะ คุณอยากให้เขา มาอยู่ข้างๆคุณนะคะ อยากให้เขาเชื่อฟังคุณบ้าง ยอมคุณบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะทำ คือคุณคิดว่าคุณทำทุกอย่างอะทำดีแล้ว ทำทุกอย่างดีแล้วนะคะนะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่า เขาก็ยังควบคุมยาก หรือว่าอะไรอย่างนี้นั่นแหละนะ ยัง คือ พยายามจัดการทุกอย่างด้วยกลยุทธ์วิธีนะคะ พยายามเลือกวิธีที่ดีที่สุดแล้ว จัดการทุกอย่างด้วยกลยุทธ์วิธีแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันเหนื่อยสำหรับคุณจริงๆเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะตัดเขาไปแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย อาจจะ ตัดหรือมีคำพูดแรงๆ หรือพูดกับเขา ชัดเจนไปแล้วนะคะ ตัดเขาไปแล้วก็ได้นะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณเป็นควีนถือเหรียญอยู่ตอนเนี้ย คือ เศร้าคิดถึง นะ อยากเจอแต่ไม่พูดนะ เศร้ากับการกระทำของตัวเองนั่นแหละค่ะนะ คุณอาจจะควบคุมเขาเกินไป คุณอาจจะ จัดการทุกอย่างมากเกินไปละค่ะนะ เป็นคนที่แบบ พูดอะไรตรงๆมากเกินไป ใช้อารมณ์มากเกินไป หรือควบคุมเขามากเกินไปหรือเปล่า นั่นแหละนะคะ แล้วมันทำให้คุณต้อง เศร้าใจอยู่ตอนนี้นะคะนะ 5เหรียญมันคือความรู้สึกขาดแคลน คุณต้องการโอกาสนะคะ คุณต้องการโอกาสดีๆ ต้องการ ได้รับโอกาสดีๆจากเขา อยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นแหละนะ ค่อนข้างที่จะเสียใจนะคะ แล้วก็รออยู่ตรงนี้แหละ คุณไม่ทำอะไรเลยอะ่ะ คืออยากทำนะ อยากทำแหละ แต่ด้วยความเป็นควีนถือเหรียญ นะคะ ก็เลยอ่ะสองไม้เท้าก็คือ จะรอ จะเฝ้ารออยู่ตรงนี้แหละ จะรอนะคะ จะรออยู่ตรงนี้แหละ นะ คืออยากจะไปวิ่งตามขอโอกาสเขาไหม อยากนะคะ รู้สึกเสียใจ อยากจะแบบ วิ่งตามเขาไปขอโอกาสเขานะคะ แต่ อาจจะคิดว่ามาเอาดีกว่านะคะ รออยู่ตรงนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ยืนรออยู่ตรงนี้แหละ <laughs> นะ ในฝั่งของเขาเป็นยังไง ฝั่งของคู่กรณีของคุณเป็นยังไงคะ The Love นะคะ มีใครไปเจอคนใหม่หรือเปล่า เขาไปเจอคนใหม่หรือเปล่าคะ ไปเจอคนใหม่หรือเปล่า ที่เขาแต่เขาก็ดูนิ่งๆนะเขาดูนิ่งๆใช่ไหม เขาดูไม่แสดงออกอะไรนิ่งๆนะคะเก็บอาการเหมือนกัน หรือไม่ The Love นี่ก็คือเขารู้ว่าระหว่างคุณกับเขาอะ เป็นคู่กันแหละเป็นเนื้อคู่เป็นคนรักกันเขาก็รักคุณแหละนะคะรักนั่นแหละนะคะถ้าไม่มีใครไปเจอคนใหม่นะ เขาก็รักคุณนั่นแหละคุณคือคนที่ สำคัญที่สุดกับเขาแล้วแต่เขาจะนิ่งนะคะเขารู้สึกว่า เขาอยากอยู่กับตัวเองนะคะ อยากอยู่นิ่งๆเหมือนเขากำลังโมโหอยู่ในตอนนี้นะฟ้าว่านะคะแล้วคิงถือเหรียญขึ้นมาตัวตนของเขากับตัวตนของคุณเนี่ยคือเหมือนกันค่ะเป็นคู่ที่เหมือนกันมากคิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญนี่เป็นคู่กันนะ แล้วเป็นคู่ที่เหมือนกันตรงไหนรู้ไหมปากหนักอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะมีอะไรไม่พูดนี่เขาจะไม่พูดค่ะเขาจะนิ่งเขาจะเงียบนะคะ เขาจะ นิ่งเงียบไปเลย ไม่พูดเหมือนกันนะตัวคุณก็ไม่พูดตัวเขาก็ไม่พูด นะคะอยากที่จะ ทำทุกอย่างให้มันชัดเจน จะเอายังไงจะยังไงนะคุณก็อยากจะทำนะแต่ ถามว่าไม่รอให้เขา action นะคะคุณรอให้เขา action ตัวเขาก็รอให้คุณ action เหมือนกันนะคะ Queen ถือเหรียญขึ้นมาในใบสรุป คือคู่ของคุณนี่เหมือนกันตรงที่เวลาไม่พูดก็ไม่พูดเหมือนกันเวลาฉะกันก็ ใช้คำพูดใช้อารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะนะก็เลยจะแบบ ฟันดาบกันชงเชงชงเชง แต่เวลาเงียบคือเงียบกันไปเลยไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีโก้หนักนะคะ ไม่ง้อก็ไม่ง้ออะไรอย่างงี้นะคะนะ อยากง้อไหมอยากค่ะอยากง้อนะคะอยากไป วิ่งตามเขาแหละแต่แบบว่า ยืนรอก่อนรอก่อนรอดูก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนอะไรตัวเขาเหมือนกันนะคะเขายัง โมโหอยู่เลยนะคะนะ กับเรื่องที่ไปรับรู้มา เขาโมโหกับเรื่องที่ไปรับรู้มา มีใคร ไปเจอคนใหม่หรือเปล่า มีใครไปเจอคนใหม่หรือเปล่าคนที่ตัดคือเขาหรือคุณคะ นะคะ อยากจะไปอธิบายใช่ไหมอยากขอโอกาส ฟ้าว่าชาวธาตุลมทำอะไรผิดใช่ไหมคะ นะคะ นั่นแหละ เพราะว่าฝั่งเขานี่รู้สึกว่าเหมือนโกรธในสิ่งที่ไปรับรู้มานะ เขาออกมานะคะ เขาจึงออกมา หรือตัวคุณก็ได้นะ เขารับรู้ว่าคุณอาจจะโกรธในสิ่งที่คุณไปรับรู้มา energy สลับกันได้นะคะนะ แล้วแบบ คุณเดินออกไปอะ แล้วคุณก็ไม่สนใจเขานะคะ ตัวคุณอาจจะไปพูดคุยกับคนอื่น แต่ไม่สนใจเขาอะไรอย่างนี้นะคะนะ แม้บางทีอาจจะทำงานที่เดียวกันด้วยซ้ำ เจอหน้ากันทุกวัน สมมุติว่าเจอหน้ากันแต่ก็ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากคุยไหม อยากคุย แต่ด้วยความที่แบบเป็นคิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญไง ก็อีโก้ด้วยกันทั้งคู่ ปากหนักด้วยกันทั้งคู่ นะคะ นิ่ง นิ่ง นิ่งมา นิ่งใส่ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ perfect มีคุณค่าที่สุดสำหรับเขานะคะ แต่ เขามองว่า ทำไม เขา ออกมาเนี่ย คุณทำไมดู ยิ่งดูสวยขึ้น ยิ่งดู ไม่สนใจเขาเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ดูไม่สนใจเขาเลยนะคะ คุยกับคนอื่นได้แต่ไม่คุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอย่างนั้นเลยนะ ในใจของเขาก็มีโกรธอยู่มากนะ รู้สึกว่า ก็ส่องก็มองคุณอยู่นะคะนะ อยากให้ทุกปัญหามันจบแหละนะคะ แต่เขาก็ไม่พูด ไม่อธิบายนะคะ เนาะ คู่เหมือนจริงๆ คุณก็อยากจะพูดนะ แต่ ก็ไม่พูด อะไรอย่างนี้นะคะ นะ อนาคตความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ อนาคตความสัมพันธ์ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อยากจะไปวิ่งตามนะ อยากจะไปวิ่งตามขอโอกาสเนี่ย มีความรู้สึกแหละ อยากไปวิ่งตาม อยากขอโอกาส เพราะอึดอัดเหลือเกิน มันอึดอัด มันไม่ได้แล้วมันอึดอัดนะคะ ตัวคุณหรือเปล่านะคะ เนี่ย อยากจะพูดมันออกไป อยากจะแบบ พูดออกมาชัดๆเลยนะคะ เคลียร์กันไปเลยนะ คุณอยากจะไปเคลียร์แหละ จะเอายังไง จะเอายังไง อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเคลียร์นะคะ แต่แบบ มันอึดอัดอะ มันอึดอัดนะ อยากจะไป ยอม อาจจะมีใครสักคนหนึ่งยอมอะ วิ่งตามนะคะ ยอมปล่อยของ ยอม เป็นฝ่ายที่ขอโอกาสก่อน แต่แบบ อยาก หรือมันอาจจะเป็นแค่ความอยากก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ย ยังขังตัวเองอยู่ ยังไม่ยอมออกไป ยังไม่ยอมออกไปนะคะ ยัง ยังกลัวอยู่ นะ จะแสดงออกก็แบบแค่พูดตรงๆ พูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยออกไป แต่จริงๆคือแบบ อยากคุยดีๆก็ไม่พูด แต่แสดงออกด้วยท่าทีที่แบบ ร้ายๆออกไปอะ <chuckles> จริงๆอยากขอโอกาสอยากพูดดีๆ อยากพูดกันดีๆนะคะ แต่ไม่เอาไม่พูดออกไป กลัวเสียฟอร์มหรืออะไรไม่รู้นะ นั่นแหละ จริงๆอยากกลับมาหากันมากเลย Strength ขึ้นมาใบที่2นะคะ Strength ขึ้นมาใบที่2อยากอยู่ด้วยกัน อยากเคียงคู่กัน รู้สึกว่าอยากปรับความเข้าใจกัน มันมีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นหนักแน่นระหว่างคุณทั้งคู่ ยากที่จะตัดขาด ยากมาก ยากที่จะปรับความเข้าใจกัน นะคะ คือถ้าเขาไม่ยอมคุณก็จะยอมอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่จริงๆคุณอยากให้เขายอมคุณมากกว่านะคะ นะ ค่อนข้างที่จะอยากให้เขายอมมากกว่า ฟ้าว่า ราศีธาตุลมเนี่ย ผู้หญิงค่อนข้างจะมีอิทธิพลมากๆเลยนะ ก็พอกันแหละ แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบ มั่นใจตัวเองอะนะคะ คุณก็มั่นใจตัวเองว่าคุณอะ The Empress อะนะคะนะ คุณคู่ควรกับรักที่ดี คนเขาต้องทำมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ถ้า ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจอยู่นะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจคุณก็จะแบบ ไม่สนใจนะคะ ทำงอนงอนแล้วก็ไม่สนใจอะไรมากกว่า แต่จริงๆความรู้สึกคือมั่นคงต่อกันมากๆนะคะ นะ ยังอยากที่จะเป็นครอบครัว ยังอยากที่จะ แต่งงานกัน บางคู่อาจจะแบบ มีแผนที่จะแต่งงานกันด้วยซ้ำนะคะ ในบางคู่นั้นนะคะนะ ก็ยังอยากที่จะพยายามที่จะไปต่อนะ ก็รักอย่างมากมายนะคะ รักอย่างมากมาย ก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้อย่างมากมายนะ คาดหวังว่าเขาจะมาหา คือก็รอ นะคะ episode นี้ก็ยังคุณก็ยังรอให้เขามา ง้อคุณนั่นแหละนะ อยากที่จะ กล้าหาญนะ อยากที่จะกล้าหาญกว่านี้ อยากที่จะ เป็นฝ่ายที่จะ หรือฉันจะเป็นฝ่ายที่จะ ลุย หรือฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ ฉันจะลุยหรือฉันจะรออยู่ตรงนี้ คุณก็เป็นอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะนะ จริงๆคือ อยากที่จะมีกันและกันมากๆเลยนะคะนะ แต่ด้วยความที่แบบศักดิ์ศรีอีโก้อะไรอย่างเงี้ย กลัวเสียฟอร์มนะคะ กลัวเสียฟอร์ม นะคะ ต้องให้เขายอมคุณก่อนดิ คุณคิดอย่างเงี้ยนะคะ Strength คุณรู้สึกว่า ฉันก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ คือถ้ามาง้ออ่ะคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยแหละนะ ถ้าไม่มาง้อคุณก็จะไม่สนใจ ถามว่า อยากอยู่ด้วยกันไหมอยากค่ะนะ แต่ว่า ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจชาวธาตุลมของเราเหมือนกันนะคะนะ ทั้งคู่เลยนะคะ นะ ก็จะแบบ อีโก้หนัก ไม่พูดก็ไม่พูด คู่เหมือนจริงๆ คู่เหมือนนะคะ นะ โอเคค่ะ Rest and Relaxation is essential นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อนได้อยู่กับตัวเองนะ เขาจะเป็นฝ่าย take action เองล่ะค่ะ ฟ้าว่าคุณจะอยู่เฉยๆ คุณเหมือน รู้ใจกันเนาะนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่ take action เองแหละ โอเคไหม นะ อนาคตคือโอเค คุณจะปล่อยทุกอย่างแล้ว ปล่อยทุกอย่างคุณจะนิ่ง คุณขอพักผ่อนนะคะ คุณจะชิลๆสบายๆได้พักผ่อนแล้ว วันนั้นเขาจะเป็นฝ่าย take action เองนะคะ ไพ่ออกบอกว่านะ คุณจะได้ ผ่อนคลายมีความสุขแล้ว คุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะ พยายามมาเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มันก็เลยทำให้ตอนเนี้ยคุณขอนิ่งดีกว่า ไม่พูดดีกว่านะคะ คุณขอเป็น The Empress ที่รู้คุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเองดีกว่า คุณจะไม่พยายามนะคะ อยากที่จะไปไหม ก็คืออยากที่ไปจะสู้นั่นแหละนะคะ แต่คุณจะรอก่อน รอให้เขาเป็นฝ่าย take action มากกว่าในครานี้นะคะ ในครานี้นั่นแหละ กลัวเสียฟอร์มไหม ไม่รู้ดิ ในบางคนเนาะ ก็อาจจะกลัวเสียฟอร์มด้วยนั่นแหละ <laughs> นะคะ ก็เลย ขอนิ่งๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ Miracle and Blessing นะคะ ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆ พรอันประเสริฐจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะนะคะ นะ มันจะมีปาฏิหาริย์มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นแหละนะคะ มองให้เห็นข้อดีของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร มองให้มันเห็นข้อดี ในเรื่องราวนั้นนะคะนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เป็นพรจากพระเจ้า เป็นของขวัญจากพระเจ้านะคะ นะ คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะนะ โอเค Passion ค่ะ อะไรที่คุณเฝ้ารอ มันจะมีปาฏิหาริย์มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ คุณจงพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองเถอะนะคะนะ จักรวาลทำงานอยู่เบื้องหลังของคุณค่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานอยู่เบื้องหลังของคุณนะคะ passion คุณทั้งคู่พิศวาสกันจะตายนะคะ ค่อนข้างที่จะหลงไหลพิศวาสกันมาก นะคะ romantic feeling แล้วเป็นจริงๆอยู่ด้วยกันก็โรแมนติกมีความสุขนะ แล้วก็ chemistry เขาจะยอมคุณค่ะ เห็นไหม เขาเป็นคนที่ยอมคุณจริงๆเลยนะ หากตอนนี้มันนิ่งมันเงียบไปอ่ะ คือเขายังโกรธอยู่นะคะ ยังมีอารมณ์โมโหยังโกรธอยู่นั่นแหละนะ นะ ถ้าเขา หายโกรธแล้ว ฟ้าว่าเขาจะเข้ามาคุย เขาจะเข้ามาเคลียร์ปัญหานะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์ปัญหาเองนั่นแหละ เพราะคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาเลยนะคะ เป็นคนที่ perfect แล้วสำหรับเขา เป็นคนที่เขาแบบ ที่สุดแล้วสำหรับเขาอะนะ แล้วเขาจะยอมคุณนะคะ Strength ขึ้นมา2ใบ เขาค่อนข้างที่จะยอมคุณจะตายนะคะ เขาก็ยอมคุณเสมอ คุณก็รู้แหละว่าเขายอมคุณเสมอนะ โอเคนะคะ Chemistry ค่ะนะ เขาจะมอบทุกอย่างให้กับคุณ เขาจะยอมคุณเสมอละค่ะนะ ให้คุณได้ทุกอย่างละค่ะนะ Let your friend help you ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้เพื่อนช่วยก็ได้นะคะนะ หากมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ปรึกษาเพื่อนจะได้คำตอบที่ดีนะคะ Heart to heart conversation พวกคุณสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจอะ โทรจิต <laughs> ฟ้าว่าพวกคุณน่ะรู้ใจกันนะคะ รู้ใจกันพวกคุณน่ะเหมือนกันนะ King of Wands King of Wands King of Pentacle King of Pentacle ค่อนข้างที่จะ มีอะไรที่เหมือนกันมากๆนะ เข้าอกเข้าใจกันทุกอย่าง รู้ใจกันด้วยนะ สื่อสารโทรจิตกันได้ แต่ว่า คือรับรู้ใจของกันนะว่าต่างฝ่ายต่างต้องการอะไร คุณรู้ว่าเขา จะทำอะไรจะอะไรยังไงนะ ฟ้าว่า ค่อนข้างที่จะรู้ใจกัน รู้เขารู้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็เลย คุณรู้จักเขาแหละ นะ คุณรู้ว่าเขายอมคุณทุกอย่าง คุณก็เลย นิ่งใช่ไหม คุณจะรอให้เขาเป็นฝ่ายที่ take action ใช่ไหมคะ เขา ก็ พยายามนิ่งนะ ตอนนี้เหมือนเขานั่นแหละ ที่ฟ้าบอกคือเขาพยายามนิ่งให้จนถึงที่สุดแหละนะ แต่แบบว่า เขาก็เป็นคนขี้หึงขี้หวง นะคะเป็นคนขี้หึงขี้หวงเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาเองนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาเอง นั่นแหละ นะคะ โอเคก็จะประมาณนั้นนะคะคนที่เลือก ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะราศีสิงห์ธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟราศีเมถุนราศีพฤษภ ได้นะคะนะ แล้วก็มาทุกธาตุเลยนะคะโอเคมีความสุขในความรักนะคะชาวธาตุลมของเรานะคะสุขสมหวังในความรักขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ